ป่าแก่บ่อหินชุมชนเล็กๆในภูผาใหญ่กับเรื่องราวของข้อมูลเพื่อชีวิต ยินดีต้อนรับสู่ตำบลป่าแก่บ่อหินอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูล ดินแดนที่ภูเขาโอบล้อมทั้งสี่ด้าน พร้อมน้ำผุดจากซอกหินที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนทั้งตำบลมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และยังคงความอุดมสมบูรณ์ไม่เปลี่ยนแปลง ตำบลป่าแก่บ่อหินมีพื้นที่มากถึง ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ไร่ หรือราว แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ตารางกิโลเมตร เป็นเทือกเขาหินปูนสลับที่ราบสูงและที่ราบลุ่มเชิงเขามีคลองธรรมชาติสี่สาย ฝายและทำนบอีกเก้าแห่ง และบ่อน้ำธรรมชาติจำนวนมาก ทั้งหมดหล่อเลี้ยงเกษตรกรและชุมชนตลอดปี ตำบลนี้แบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านป่าแก่บ่อหิน บ้านคลองห้วยบ่า บ้านทุ่งดินลุ่ม บ้านขุมทรัพย์ บ้านสะพานวา บ้านทุ่งขมิ้น และบ้านเขาแดงปัจจุบันมีครัวเรือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน และประชากรทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน แบ่งเป็นเพศชาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน และเพศหญิง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก คน นอกจากนี้ยังมีครัวเรือนที่อาศัยจริง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน กับประชากร สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน ที่พักอาศัยติดตามทะเบียนบ้านชุมชนอย่างแท้จริง กว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรประกอบอาชีพเกษตร ทำสวน ทำไร่ และประมงเป็นหลัก รองลงมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาชีพรับจ้างทั่วไป รวมถึงโครงการโคกหนองนา แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชน นอกจากนั้นยังมีกลุ่มจักสาน ผ้าบาติก น้ำพริก และสมุนไพรอบแห้ง ที่ต่อยอดเป็นรายได้เสริมประชากรส่วนใหญ่ในตำบลนับถือศาสนาพุทธ มีวัด สำนักสงฆ์สามแห่ง และนับถือศาสนาอิสลาม มีมัสยิดหนึ่งแห่ง มนาซะหนึ่งแห่ง ประเพณีสำคัญสำหรับทุกคน ชาวตำบลป่าแก่บ่อหิน ได้แก่ประเพณีสงกรานต์ เข้าพรรษา ลากพระ และประเพณีเฉลิมฉลองทางศาสนาอิสลาม มีระบบไฟฟ้าครอบคลุมถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท่อประปาหมู่บ้าน สิบเอ็ด แห่ง ประปาผิวดิน ห้า แห่ง บ่อบาดาล หก แห่ง และถังเก็บน้ำฝนอีก ยี่สิบสอง แห่ง โทรคมนาคมผ่านมือถือแทบทุกครัวเรือน ถนนลาดยางเชื่อมทุกหมู่บ้าน ทำให้การเข้าถึงบริการและการค้าในชุมชนสะดวกขึ้นหนึ่งในสมบัติของตำบลคือถ้ำวังกลางในอำเภอทุ่งหว้า ถ้ำหินงอกหินย้อยสีขาวสวยงาม ล่องเรือคายักชมค้างคาวพันตัว และเดินขึ้นสู่จุดชมวิวหน้าผา เป็นทางเลือกท่องเที่ยวเรียนรู้ธรรมชาติ หัวใจสำคัญของตำบลต้นแบบนี้คือการใช้ข้อมูลสารสนเทศ คณะทำงานขับเคลื่อนร่วมกับผู้นำชุมชน อสม และนักวิชาการพัฒนาชุมชน ใช้ จี ไอ เอส วิเคราะห์จปฐและข้อมูลหมู่บ้าน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาเฉพาะกลุ่มทุกขั้นตอน มีเวทีประชาคมร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และวางแผนอย่างโปร่งใส ตำบลป่าแก่บ่อหิน ตำบลเล็กๆ ที่ใช้ข้อมูลเป็นพื้นดินให้หัวใจงอกงาม เมื่อคนทุกคนได้มีส่วนร่วม ข้อมูลทุกบันทึกจึงกลายเป็นพลังขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง